เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมโยกังเทพโอ้โหนี่เป็นไงล่ะโอ้โหโคตรเทพเลยนะครับอาชีพนักพิณนะครับผมเซิร์ฟเวอร์โยกังเทพนะครับผมเปิดใหม่ใน S ที่หกนะครับวันที่ เจ็ด มกราคมนี้นะทุกคนครับในปี สองพันยี่สิบสอง วันนี้ได้โอกาสเข้ามารีวิวในเซิร์ฟเวอร์นี้นะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยกับการอัปเกรดใหม่อาชีพใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟโยกังเทพนะครับนั่นคือนักพิณนะครับผมชอบเอฟเฟกต์มันมากทุกคนดูอย่างหล่อเลยนี่คืออาชีพนักมวยที่มีการอัปเกรดมาใหม่นะครับโยกังเทพเนี่ยเปิดเซิร์ฟใหม่เนี่ยจะมีกิจกรรมมากมายนะครับผมอาทิเช่นมีกิจกรรมกดไลค์กดแชร์รับฟรีทันที หนึ่งร้อย point แล้วก็จะมีลุ้นรับบัตรทรูมันนี่ด้วย สามร้อย บาทนะครับผมสามรางวัลทุกคนฮะก็จะมีรางวัลรับ point ด้วย สิบ รางวัล สามารถไปติดตามได้ทางโพสต์เพจตัวเกมโยกังเทพได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ผมจะพาคุณผู้ชมเข้ามาตะลุยในเกมโยกังนะครับผมเกมที่มี story เรื่องเล่ามากมายนะครับผมในเกมนี้นะฮะผ่านมาหลาย generation เราอยู่ในแพลตฟอร์มเกม yulgang mobile นั่นเองทุกคนครับเซิร์ฟนี้นะครับผมมีทั้งหมดทุกอาชีพเนี่ยรวมกันแล้วนะครับมี เก้า อาชีพนะครับหนึ่งก็จะเป็นนักดาบนะฮะมือกระบี่มือทวนนะครับผมมือธนูนะครับมือหมอนักฆ่า assassin นะครับหรือว่าจะเป็นนักสาบเวทมนต์นะครับแล้วก็จะมีอาชีพที่ล่ำลือต้องมีคลาสสามเลเวลหกสิบถึงจะสามารถสร้างอาชีพอัปเกรดใหม่นี้ได้นั่นคืออาชีพนักมวยแล้วก็ที่สำคัญใหม่ล่าสุดนั่นคืออาชีพนักพิณครับทุกคนดูเอฟเฟกต์มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่หมุน ตุ่มโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยนะครับใหม่ล่าสุดคืออาชีพนักพิณนะครับผมตัวนี้ก็จะมีคลาสสี่เลเวลแปดสิบถึงจะสามารถสร้างตัวละครนักพิณได้นั่นเองทุกคนฮะก็จะมีสายธรรมะอาธรรมแล้วก็จะไปเพศหญิงกับเพศชายให้เราเลือกเล่นได้ในเกมโยกังนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปรีวิวในเกมโดยเลือกเล่นเป็นอาชีพแรกเลยคือนักดาบนะครับแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับผมก็จะให้ระบบตั้งให้เลยละกันนะครับความยากอยู่ที่สามดาวนะฮะชื่อว่าอีดวงนั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวในเกมเลยละกันนะครับเขาบอกว่าชื่อของท่านผิดกฎเอ้าเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ละกันนะครับเป็นป้าโยชินั่นเองทุกคนเข้าไปเลยฮะเซิร์ฟโยกังเทพเนี่ยเขามีการอัปเกรด patch ใหม่ล่าสุดทุกคนฮะจะมีอาชีพมี อี เอ็กซ์ พี คูณหนึ่งร้อยเลเวลตันหนึ่งร้อยยี่สิบแจกฟรี วี ไอ พี แปด ถึง วี ไอ พี สิบหก แลก point ตำลึงถึงจะได้รับแจกฟรีทั้งตำลึงทั้งทองแบบไม่ผูกมัด drop ทุก monster กิจกรรมสงครามฝ่ายลงดันต่างๆได้สิบครั้งต่อวันกิจกรรมนะฮะแจกมีทุกสัปดาห์พร้อมด้วยโค้ดแรกเริ่มฟรีในเซิร์ฟเวอร์โยกังเทพนะครับของจะแจกฟรีครั้งแรกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า มีอะไรบ้างนะครับที่แน่ๆเนี่ยมีของแฟชั่นหรือว่ารูปลักษณ์ในเกม yulgang ที่เรียกกันนะครับนั่นคือรูปลักษณ์ Snow Christmas นะฮะเป็นจะใส่รูปลักษณ์ก่อนละกันนะครับเป็นตัวนี้ฮะ Snow Christmas นะครับผมนี่นะครับผมนี่คือหลังจากที่เราใส่แล้วนะครับ Snow White Christmas บี พี บวกขึ้นมา หกร้อยหนึ่ง นะครับทุกคนตัวนี้มีค่า status เลือดลม หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็จะมีพลังภายใน สองร้อยสี่สิบ จัดแจกมาให้เราฟรีใส่เท่ๆแล้วก็จะมีพวกอาวุธแฟร์ด้วยนะครับนี่อาวุธหุ้มครับใส่ได้เลยนะฮะเป็นอาวุธตัวใหม่ด้วยทุกคนสวมใส่ปุ๊บ บี พี ขึ้นมา สี่ร้อย นะฮะอย่างเท่เลยนะครับแล้วก็จะมีพวกสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็จะมีพาหะเครื่องรถเครื่องไม้ที่จะแจกมาให้เราฟรีนะครับเป็นอีกหนึ่งนะฮะอย่างที่ผมชอบมากๆเลยนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่นะฮะรถเครื่องไม้เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับมีโจมตีบวกมา ยี่สิบสี่ ป้องกัน สิบสี่ คิบวกมาตั้งหกแน่แล้วก็จะมีทนทานบวกมาด้วย สาม นั่นเองทุกคนฮะตัวนี้พาเราทำ quest อย่างไวเลยนะครับอย่างอื่นก็จะแจกมาเป็นพวกหยกสี่คูณนะครับหรือว่าเป็น item นะฮะสำหรับเพิ่ม status หรือว่าจะเป็นพวกผ้าคลุมของเพศอื่นนะครับเป็นพวก item นะฮะเศษอาวุธเทพหรือว่าจะเป็นจิตสุดยอดสัตว์เลี้ยงแล้วก็เป็นหินเหล็กนอกโลก item อัปเกรดอุปกรณ์นั่นเองนะครับของจะแจกฟรีครั้งแรกมีประมาณนี้ส่วนใครอยากจะได้กิจกรรมเพิ่มเติมไปติดตามได้ในส่วนแฟนเพจตัวเกมโยกังเทพได้เลยนะครับก็มันจะมี gift code จัดแจกฟรีมาให้ด้วยนะครับในเซิร์ฟโยกังเทพก็ติดตามได้ข้างล่าง description ได้เลยนะครับส่วนกิจกรรมอย่างอื่นเนี่ยก็จะมีศึกพักมีเกี่ยวกับโบนัสต่างๆนะครับผมรับของ สามสิบ วันนะครับจะมีรางวัลยืนออนไลน์นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หกสิบ นาที สามสิบ สิบ นาทีนะครับได้รับเป็นพวกทองนะครับเป็นของต่างๆมีน่องไก่บ้างมีพวกจิตสุดยอดสัตว์เลี้ยงนะครับ อี เอ็น ฟรีก็แจก สาม เวลาให้เราด้วยจะมี แปดโมงเที่ยงแล้วก็ หกโมงเย็นนั่นเองนะครับส่วนอันดับเทพที่แท้ถูก็จะมีให้เราร่วมสนุกด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อันดับเทพนักช้อปปิ้งสายใช้จ่ายเนี่ยน่าจะได้รับพวกนี้นะครับมีสล็อตด้วยนะตำลึงตึงโป๊ะนะครับใช้จ่ายสะสมได้รับของตอบแทนเป็นทองแท่งแล้วก็ของแลกนะเฮ้ยเดี๋ยวเยอะขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหกล้วยนี้น่าจะเป็นของแรกนะพวกสตรอเบอรี่พวกกล้วยอะไรอย่างนี้นะฮะทุกคนเนี่ยปีโบนัสด้วยโบนัสเป็นทองแท่งบวกไปยี่สิบนะครับ level up รับไปเลยนะครับได้รับเป็นตำลึงนะ หนึ่งหมื่น เลเวลสิบนะครับไม่ยากเลยเลเวลสิบในเซิร์ฟโยกังเทพนะไม่นานนะครับแล้วก็มาถึงเลเวลอุ้ยตัวนี้เลเวลห้าสิบได้ตำลึงอีกเหรอ ตำลึงเท่าไหร่ สองหมื่น โอ้โหบวกกันเป็น สามหมื่น เลยนะ ตำลึงแจกมาในเลเวลนะครับทุกคนแล้วก็สูงสุดเนี่ยได้รับเป็นหีบมังกรต้านแล้วก็เป็นหนังสือกำลังภายในใช่ดิหนังสือลับภายใน นะครับ แล้วก็เป็นพวกยา อี พี สัตว์เลี้ยงกับเป็นเนื้อในชีวิตขั้นกลางนะครับเขาก็แจกมาใครที่ level up ถึง หกสิบหก ก็ไม่ยากนะเซิร์ฟนี้เวลไวมากนะครับมีแข่งกันทั้งเซิร์ฟเวอร์ไม่ว่าจะเป็นแข่งสารฝึกฝนบังคับตลาดทศกัณฐ์ล่มหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง อารีนาก็มีนะครับนี่ก็จะได้เป็นพวกโบนัสทองแท่งบ้างน่องไก่บ้างนะครับเป็นไอเทมแรกก็มีนะครับ login เจ็ดวันได้รับเป็นหยกสีคุณนะฮะแล้วก็รูป รูปแม่น้ำชีนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกหีบในฝ่ามือนั่นเองนะครับ dungeon มีคูณสองกิจกรรมมีดอกพันสายเราร่วมสนุกเป็นกล้วยกับสตรอเบอรี่มีแลกยานพาหะด้วยนะครับอุ้ยตัวนี้ใหม่แน่เลยอ่ะ อุ้ยอย่างเท่ พาหะใหม่ครับทุกคน เนี่ยพวกนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับเขาอัปเกรดมาใหม่โดยใช้ของแรกเป็นมนุษย์หิมะน่าจะเป็นของ rare นะหุ้ยตัวนี้อย่างเท่อะคล้ายๆรถเครื่องไม้นะเนี่ยโอ้โหอย่างอย่างเฟี้ยวลอยนะฮะอันนี้มีแลกท่าไม่ตายด้วยนะครับในเซิร์ฟโยกังเทพนี่มีแลกท่าไม่ตายด้วยแล้วก็จะแลกเป็นจิตอาวุธเทพนะครับโอ้โห อันนี้ใหม่หรอ จิตอาวุธเทพทุกคนฮะ ยังรอครับผม อัปเกรดมาหลายอย่างมากเลยทุกคนฮะแลกของเทพๆนะครับของเทพๆนี่คืออะไรขอดูหน่อยโอ้นี่ไงเป็นมาฮะ มีทั้งทองแท่งด้วยแม้โปรไฟล์นะครับผมนี่น่าจะเป็นตัวแปลงร่างปะนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างอู้ได้หลายกิจกรรมมารวมอยู่ในนี้เลยก็บอกว่าแลกของเทพๆนะฮะน่าจะเป็นของแร่ๆดีๆอ่ะโอ้โหเยอะมาก โคตรเยอะเลยนี่กล่องอะไรเอ่ยกล่องช่างเทพสองออฟครับเมื่อเปิดมาสามารถได้รับเป็นไอเทมหนึ่งชนิดนะฮะมีพวกอุกกาบาตนะครับผมเป็นเหล็กกล้าหรือว่าจะเป็นอุกกาบาตนะครับเจ็ดดาราด้วยนะครับแลกเปลี่ยนไอเทมครับตัวนี้เราแลกได้เลยนะน่าจะมีของที่แบบแลกได้ง่ายนะครับแล้วก็ยากตามลำดับความแรงของไอเทมนะครับข้างล่างก็จะเป็นแลกดอกพรรษานะครับทุกคนฮะดอกพรรษาคือเป็นกิจกรรมที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ให้เราร่วมสนุกนั่นเองนะครับซึ่งเก็บสะสมเนี่ยเปิดให้ผู้เล่นเนี่ยได้รับของแหล่ๆแล้วก็มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็จะมีของประมาณนี้เฮ้ยผมว่ากิจกรรมนี้ดีนะมันทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บของเนี่ยมาแลกของดีๆได้นะครับสำหรับสายงบน้อยก็อยู่ได้นั่นเองนะครับกิจกรรมคริสต์มาสครับนี่ไง ตอนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นี้นะฮะแลกเป็นถุงเท้าคริสต์มาสนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกไอเทมแร่ๆโปรไฟล์นะเป็นของผ้าคลุมนะครับเป็นพวกพาหะก็มีนะหลายๆอย่างนะครับอันนี้ของอะไรเอ่ย กล่องคริสต์มาสนะครับผมเขาบอกว่าเปิดมาจะได้รับไอเทมแร่ๆไม่ว่าจะเป็นยามังกรไข่วิญญาณม้าไวนะครับอันนี้เป็นแลกสร้อยคอครับคนมาใน choice อุปกรณ์แล้วนะครับแลกสร้อยคอรองเท้าในเลเวลสูงๆนะครับแลกเป็นพวกตำลึงนะครับผมนี่แลกมีช่องแชทนะครับเขาเรียกว่าแชท วี ไอ พี <laughs> เมื่อเวลาเราแชทเนี่ยในเกม yulgang เนี่ยมันจะมี support ให้เราเล่นเว้ยมันจะมีแชทแบบเป็นสีนู้นสีนี้อะไรเปลี่ยนได้นะฮะโอ้โหเหมือนเป็นทีมนะทีมแชทนะครับอันนี้ก็จะเป็นแลกเศษอาวุธนะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับมีพวกแลกสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงก็จะมีเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้สัตว์เลี้ยงอะไร ขนมหญ้าเหรอ เขาเขาเขียนว่าขนมหญ้าพลังวิญญาณนะครับทุกคนแล้วก็เจ็ดปีศาจหญ้านะฮะโอ้โห อะไรเนี่ยเหรียญรูนะครับผมอันนี้เป็นเจ็ดผู้รับใช้ปีกดำนะฮะพอเป็นสัตว์เลี้ยงติดตัวเรานะครับผมช่วยเราสู้กับบอส monster กับศัตรูนะครับแปลงโฉมครับคือแปลงร่างทุกคนนะแปลงร่างเป็นรูปลักษณ์ต่างๆได้อันนี้เป็นลูกมืออัปเกรดใหม่แน่ๆเลยอย่างเท่เลยอันนี้ล่ะขนนกนะครับอันนี้คืออะไรเอ่ยเขานะฮะมาลาวาแล้วก็จะเป็นเรือมังกรนะครับแลกรับแหวนนะครับเป็นไอเทมอุปกรณ์ขั้นสูงนะแล้วก็จะมีแลกทำของของทำอุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะครับแลกเป็นของแฟชั่นผ้าคลุมอะไรเงี้ยก็มีโดยใช้ไอเทมแรกเป็นตัวผ้าขนนะครับซึ่งของแรกเนี่ยพวกนี้จะเป็นของที่มันหายากนะครับซึ่งบางอย่างมันจะขายในร้านค้าด้วยนะ ข้างล่างก็จะเป็นแลกพวก skin จิตอาวุธครับโอ้โหตัวนี้ใหม่อ่ะ คือ yulgang เนี่ยเขาอัพของใหม่เรื่อยๆเลยนะเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย ของแบบเนี่ยแรๆใหม่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยพวกเนี้ยครับผมเป็น อะไรเนี่ยโยงยางนะครับผมโอเคโลนะเนี่ยพวกเนี้ยโหใหม่อ่ะเนี่ย โอ้โหนี่มันจะติดอยู่ข้างหลังเรานะแลกโปรไฟล์นะครับเนี่ยแล้วก็แลกเป็นพวกอาวุธลับอุ้ยอาวุธลับก็อัปเกรดใหม่ ตัวนี้เป็นโอ้โหอย่างเท่เป็นกิจอย่างเท่เลยเนี่ยนะครับผม โอ้โหดาวตกย้อนนี่เป็นอะไรเนี่ยมังกรนะฮะโอ้โหอย่างเท่เลย อาวุธลับเป็นหนึ่งฟังก์ชันที่ patch ใหม่ๆเนี่ยในเกม yulgang เนี่ยก็มีอัปเกรดให้เราเล่นนั่นเองส่วนกิจกรรมเติมเงินครับกิจกรรมเติมเงินใครที่เป็นสายเปย์นะครับผมจะได้รับของที่มัน rare support นะฮะไม่ว่าจะเป็นบัตรเดือนได้รับเป็นตำลึงทองแท่งได้รับเป็นพวกไอเทมต่างๆของแลกกิจกรรมอัปเกรดตัวละครนะฮะเติมทุกวันนะครับแล้วก็จะเป็น super bonus เติมทุกวันก็จะมีประมาณนี้นะฮะนี่ครบหกวันก็จะได้รับของ rare ๆไปแลกของพรีเมียมมาใช้งานได้เลยนั่นเองนี่คือรายละเอียดทั้งกิจกรรมโบนัสแล้วก็ top up เติมเงินในเกมนะครับแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะในเกม yulgang เซิร์ฟโยกังเทพเนี่ยเขายังมีลูกเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น shop นะฮะช้อปปิ้งนะครับมีให้เราเลือกซื้อได้นะครับหลายๆ choice ครับ choice ที่ผมอยากจะซื้อเนี่ยก็จะเป็นพวกชุดหรือว่าผ้าคลุมเนี่ยเอามาใส่เท่ๆได้เลยนะครับซึ่งวิธีการใส่เนี่ยก็ไม่ยากนะครับทุกคนวิธีการจะได้ตำลึงอันแรกคือเลเวลสิบครับเอามาซื้อได้เลยเลเวลสิบตำลึงง่ายๆคือ หมื่น ซื้อได้เลยนะครับนี่เป็นสวนให้เราตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกของอัปเกรดตัวนะครับอันนี้มันจะมีสามแบบสี่แบบนะ ทั้งมีตำลึงแบบไม่ล็อกของที่มันดีขึ้นนะฮะรูปลักษณ์เยอะขึ้นรวมถึงทีมแชท นะครับหลายๆอย่างสวนอะไรเงี้ยก็มีของที่มัน rare ตกแต่งได้เยอะขึ้นนะครับเกม yulgang มีสวนให้เราสร้างนะครับแล้วก็ เป็นพวกอาวุธผ้าคลุมนะครับ ก็มีขายได้ในจำนวนความ rare ของตำลึงไอ้ตำลึงไม่ล็อกนะ ข้างล่างก็จะเป็นทองแท่งก็จะโหดขึ้นมาอีกนะ ของที่มันโปรหรือว่าพรีเมียมขึ้นมาอีก ของเยอะขึ้นเป็นแบรนด์เนมนะครับ ก็จะมีของที่มัน น่าใส่นะฮะ แล้วก็ดูเท่ดูแพงนั่นเองนะครับ แต่แพงที่สุดก็จะเป็นเหรียญวิญญาณมังกรนะฮะ ตัวนี้แบบว่าคือโอ้ my god นะครับผมของที่มันหายากสุดๆเลย เอามาซื้อได้เลยหายากสัสๆเลย นะครับ ก็จะมีของแบบอัปเกรด rare ๆมาช้อปปิ้งได้เลยนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไป quest กันดีกว่านะครับรายละเอียดในเกม yulgang เทพกับ เอส ที่ หก เนี่ยประมาณนี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่น่าเล่นในเกม yulgang คอ yulgang เกมเก็บเบลมีเอกลักษณ์โดดเด่นหลากหลายอาชีพให้เราเลือกเล่นกับรูปลักษณ์ตัวละครที่น่ารักนั่นเองด้วยหลาย ๆ ฟังก์ชันนะครับซึ่งเป็นเสน่ห์ในเกม yulgang เนี่ยแน่นอนครับผมจะมีผู้เล่นหลาย ๆ คนเนี่ยที่ชื่นชอบแล้วเล่นอยู่นั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งตัวเลือกครับผมที่เอามารีวิวใน channel นะฮะเกม yulgang ในเซิร์ฟโยกังเทพนะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนครับผมใน เอส ที่ หก ของเขานะฮะใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอจัดไปได้เลยนะครับเขาบอกว่า มีกิจกรรมปิดท้ายนะครับผมใครที่แชร์เนี่ยแจกฟรีไปเลยสามล้านตำลึงนะครับผมเพียงทักหาแอดโยกังเทพนะครับผมก็จะมีสิทธิ์ได้รับตำลึงสามล้านนะฮะผมขอไปแชร์ก่อนได้ไหมเนี่ย <laughs> ถ้าสามล้านขนาดนั้นเนี่ยผมสามารถซื้อของอ่าผ้าคลุมแฟชั่นมาใส่แบบหล่อๆได้เลยนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้เป็นพวกแผนที่นะครับเกี่ยวกับคริสต์มาสนะฮะก็จะมีพวกเอ่อนี่ไงโอ้โห อย่างเท่อะเนี่ยเป็นคริสต์มาสเหมือนเราแบบเข้ามาในเกมเลยนะครับผมวาร์ปเข้ามาอะไรอย่างนี้นะฮะประมาณนั้นผมคลิปรีวิวเกมประจำสัปดาห์กับเซิร์ฟ yulgang เทพใน เอส ที่ หก นะครับผมใครสนใจ ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอนี้จัดไปได้เลยท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจากผมด้วยนะฮะคลิปนี้น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ